มันดูลังอะไรไอเอไปไหน
ร้อยเอ็มร้อย ร่วง เจ็บแต่ไม่เป็นไรโทษทีเก็บของ
ดูดไอ้สัตว์ดูด
โอ้โหแม่งดูดนัวเลยอ่ะฝั่งนั้นน่ะ โคตรนัววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วหน้าโพชิตหน้าโพชิต
กลัวกลัว
ไอ้เหี้ยดูกลับกลับกลับไอ้สัตว์
กลัว เยอะเกินกลัวไม่ไหว
เฮ้ย
อย่าช้าเจอกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดิดแล้วดิดแล้วเอาดิดแล้ว
อันนั้นทุเรศเกินไม่
เอ้ยดิ
เอาดิดเอาดิดเอาผมดิด
ได้น้อง
ไอ้ของกูโคตรอิ่มไอ้สัตว์
เอาผมดิดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาแล้ว เอาเฮ้ยยิงโดน
บอกข้างในอ่ะ
ที่กูนอนทำที่อะไร ร้อยเดียวแรง
ทำดิด
เว้ย
รอ
มาแม่
มึงเละแน่ของกู
โทษทีความแรง
ไอ้เหี้ยระเบิดละไอ้เหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยหลง
เออมึงก็กลัวที่อะไรมันโดนที่ไหนอะ
เออมันไม่โดนไง มันกระบื้อ
ปามาอีก
ลูกซองเหรอวะพี่
ทั้งไซก้าทั้งลูกซองกูว่า กูยิงให้บังเกอร์กูยิงให้
พี่ข้างในอ่ะ พี่ข้างในอ่ะข้างหน้าเล่นอะไร
เดี๋ยวกูยิงเองบังเกอร์พวกมึงเน้นคนไป
ไซก้าไปเด็ก
รายการไม่ไปแล้ว
ลอง
ไม่เอาติดแล้ว ติดโน่ไม่เอาแม่งแล้ว
ล็อกให้ผมหน่อยนะ โอ้โหมันเสียงแม่งอย่างนัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันตั้งบังเกอร์โคตรเยอะ
ว้ายซ้ายมี ผ่านไม่ได้
แล้วคนเยอะแม่งชอบหลุดด้วยนะไอ้กระปาแสงเหี้ยเนี่ย
พี่ครับพี่ครับแม่
ระวังด้วย อย่ายิงเยอะแล้วกัน
มาแล้วไซก้าหน้าโพสต์ มันจะเข้ามาตั้งบังเกอร์
ยังไงก็ไหวอ่ะ
เดี๋ยวกูจัดบังเกอร์เอง
มันพา
ถ้าเราไม่แหลมอ่ะ
แก๊งมา 3 คน
ถ้าเราไม่แหลมมาไหวพี่
รออย่างเดียวรอมันเข้าอย่างเดียว
กูรู้สูตรละ
ตอนพี่ขอตอนนี้ก็ได้ ขอตอนนี้พอเลย
ไอ้เหี้ยบังเกอร์แตก สวยละ
ไม่ได้เว้ยเฮีย
ไปสองไปสาม
สวยกูปล่อยเอมี่ตาย
กูตาย กูนอนอยู่คนเดียวกูตาย
กูถือว่าเท่
ไปสี่
กูถือว่าจ้าบกูถือว่าโก้
เรียบร้อยหมดแกน เอาเยี่ย
เอาเก็บของที่รอเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยเก็บของพี่ไปด้วยอาร์มกูเก็บไม่ได้หรอก
เอาเก็บของดิพี่เก็บของ ยาวปิดโลกแล้วไอ้ สไนแต่เอาแบบว่า
ดูดีๆดูดีๆเผื่อมี
เฮ้ยกูว่าแม่งเก็บดีดไอ้เหี้ยคุ้มเยอะเลยไอ้เหี้ย
พวกเราอ่ะจริงพี่
เหี้ยแม่งเข้ามาปุ๊บแม่งกระหน่ำโล่เลย
ประเด็นแม่งโฟกัสมาที่กูคนเดียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยก็โล่แตกแล้วมันเห็นมึงอะ ให้ทำไงมันก็ใส่
เออ
ไอ้เอาเก็บของนิดได้หมด
ช็อตไอ้เหี้ยอาร์มนี่มันเข้ามามันไม่รู้เหี้ยเลยนะ
อืม
กูอาร์มก็ยิงฟรีซะ
กูแม่ง
เอาเฮ้ยใครเก็บที่ผมไปวะ
นอนอยู่ ซัดไปตัวหนึ่ง
เอาเฮ้ยใครเก็บที่ผมไปวะ
เข้ามาบันเทิงวันเกิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูตัดเกิดให้เดี๋ยวกูตัดเกิดให้พวกมึงเก็บดีดไป
ไอ้เหี้ยข้างโพน
ดีดดีกว่ามันไม่ได้หรอกจริงๆของไม่ได้
ไม่เก็บไอ้มาพี่ยิงโล่มเหรอดิ
100% เออ กูตีพวกมึงแตกก็ดีดอยู่
ไม่ดิดไม่ดิดไม่ดิด
พอมันอยู่ศพเพื่อนโคตรเยอะ
ไม่ดิดไม่ดิดกูยัง
ไม่ดีก็ไปดีก็ไปวงเดิมดิเฮ้ย
อยากนัวอยู่เออ
ก็ไปวงเดิมดิ
ก็ได้อยู่ทำไมอ่ะ
ก็ไปดิก็มาดิ
ได้
ก็ให้มาอีก10 ตัวก็ยังไหว
ก็มาดิเออ
ไหวปะล่ะ
ไหวดิ
กูถามว่าไหวไหมไอ้สัตว์ ได้ละต้องเล่นซิกละ
ไม่รู้แหละอย่าขอเก็บ
ของมันนัวว่ะเฮีย
ข่วย
เฮ้ยเอาเฮียเอ้ยเกาะบังเอาไงดี
หัวกูแตกไอ้สัตว์
เก็บดีเก็บดี โหยอาร์มโคตรอิ่มอาร์มโคตรอิ่มเฮียละ
เฮียแล้ว
ไอ้ขอดีละกัน
ต้องล็อกอิ่มปะ
ไอ้เรื่องอะไรได้แล้วได้แล้ว
อาร์มเหมือนเดิม
เออได้
ยิงโล่ให้ยิงโล่ให้
ตั้งลงบังเนี่ย แม็กโยไปแม็กโย จะหมด ลูกซองพี่ส่งระวัง
แต่ดูไอ้ชาลน
แม่โลหมด ไอ้หนึ่งพี่ส่ง
อามถอยดิตั้งยิงอามถอยอามถอยอามถอย
มาระเวงว่ะ
เดิมเดิม
ไอ้ยิงมันเอาอะไร เดี๋ยวมี่รีบเติมเลยเดี๋ยวมี่
เรื่องไม่ใช่ไม่เห็นเลย
กัดแม่งหนาวอ่ะ
แบ็คมันหนาวพี่เอาแบ็คมันหนาว
เฮ้ย รอวิ่งเข้ามา
ระวังตายตายนะโพตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย ลมเยอะเกินไปเปล่าวะเฮ้ย ตียังไง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง มันเอาละเวงเหรอพี่ ไหวแล้วเหรอ ไอ้ตัวข้างหินเปล่า
อัพโลเยอะปะ
ห้าอัน
ตรงล็อกอะตรงล็อกเก็บของก้มเก็บของก่อนเลยตรงล็อกก้มเก็บของก่อนเลย แต่ผมดูให้ก้มเก็บของให้อิ่มเลย
ไอพี่เก็บ เก็บเป่ามิลลี่ไปดิ
เดี๋ยวเราหมอยไป
เก็บเป่ามิลลี่ดิ
เฮ้ยรู้แล้วน้อง
ก็เก็บเดี๋ยวเฮ้ย
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
ไอกระบือ
อ่าฮะเย็นแม่กูออกไปตายละ
เอาไม่เกี่ยวไม่บอกนะ
ดูดิกูว่ามันซื้อโล่มาเป็นร้อยอะ มาแน่มาแน่ มึงรอเลย
รอ
ไปช่วยยิงหน่อย
แอม แอมพัก
นะ
ที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงเกินไปมึงทำอะไร
ไอ้เที่ยมันเกินไปอะไรเนี่ย
แต่กูปล่อยติดนะเย็ดแม่ อ๋อยัง ไอ้เหี้ยนี่มันรู้เรื่องไง
ไปส่งหมดยังวะ
เฮ้ยมา อาร์มดูขวาเดี๋ยวพี่ดูซ้ายให้
อย่างที่อะไร พี่ตรงหัวโผ
เออ ยิงโล่ออกให้หน่อยยิงโล่ออกให้หน่อย
พี่เอ้ยพี่ส่งไปบ้านพี่บ้านพี่กับพี่กับพี่
มาเดี๋ยวพี่กลับที่ละ
ชีวิตมันอระเวง ไอ้มันตั้งโล่อะ
ไอ้เหี้ยแม็กจะหมดเอา ดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะ ไอ้เหี้ยชีวิตแม่งหนาว
ก็หลอยโลกกูจังเลย
เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยไม่ไหวโลกแตก เอาอย่ายิงพี่น้องพี่ไม่ใช่มัน
เออเข้าใจแล้ว กลับมาแล้ว
มา
แก
อัพโหลดหมด
ตาย
ตายเหี้ย
โอ้ยชีวิตมันเอาเราเองว่ะ
มาแล้วยอด ยอด
ไอ้
ทำ
ไอ้
อามาหน้าผม
ไอ้
ย่า ชีวิตคนระเวงอ่ะ
เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย
มันยังทำตูดได้อยู่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะเออแถวไว้แถวไว้อาร์ม
ไอ้เหี้ยไอ้ยู เกียร์หมด
ตั้งโล่ให้เป็น10เลย
เกียร์หมดแล้วเกียร์ ไอ้เหี้ยมันเอาเราไว้ว่ะพี่มือผมจะพังมือผมจะพัง
อาร์มตั้งโล่ให้เป็น10เลยเป็น10เลย
เอาไงคนนั้นอาจจะดีแล้วเปล่า เฮ้ยออกมาดิออกมาทำไม
หิวอ่ะของเยอะ
ตายเฮีย
เอาตายเหรอ ใครตาย อาร์มตายเหรอ เอาเฮ้ย
ไม่ตายมันตายอีกหนึ่ง
อ๋อสวย พี่เข้าไปในโพสต์นะ พี่จูก่อน
เชี่ยเกือบตาย
ตั้งโล่ไว้เล่นมุมอย่างเดียวพอไม่ต้องปัด
ทีนี้ก็ออกเราไปกับกูจังเลยนะ
เที่ยวของยังนัว พี่โล่ไม่มีอ่ะตอนนั้นอ่ะ
กี่ศพกี่ศพบอกอะไรกี่ศพ ดูดู
ตั้ง อาร์มตั้งโล่เหมือนเดิมอาร์มตั้งโล่เหมือนเดิม
ชื่อขึ้นดิ เออผมตั้งโลกเหมือนเดิมอยู่
แล้วก็ให้มันล็อกโล่เลย พอมันตั้งโล่บักเลยพี่ยิงออก
สูตรเนี้ยเล่นมูสูตรเนี้ยโหดจัดเลย พี่หน้าพอมีใจกล้าปะ
อย่า เชื่อกูอย่าออกไป มันอันตรายมาก กูลองแล้วไม่ไหว มันอันตรายจริงๆอย่าออกไป
โอ้อันนี้ก็เกินไป พี่มันตั้งโลก ไอ้ สอง มึงเจอพวกกูอะชีวิตอาราเว พี่ผมเหลือแม็ก
ไม่มีอ่ะ
พี่หน้าผมเป็นไงวะ ตายแล้วอาร์มออกแล้วอาร์มออกแล้ว ไอพี่ล็อก ใช่ปะ ไม่เอาเติม ไม่รู้ไม่มีใครลงเติม
กำลังลง
ไอ้
อ่ะพี่ลงแล้วน้อง
สามตัวเฮียอะไรเนี่ย
อย่าแตกขอร้องอย่าแตก
เออกูรู้แล้วพี่ชาย
เห็นในโพสต์ปะ
กูยิงจนปืนมันจะพังไปหนึ่งกระบอกแล้ว
อาร์มโดนระเบิดไม่พักเลยว่ะ
เออพี่อะไรของมันวะเนี่ย
ปาระเบิดไม่พักเลยน่ะ
ผมได้คลิปอะ
เอากูตายข้างในมันยิง
ได้คลิปแล้วไม่รู้อะได้คลิปอะ เออผมได้คลิปอะผมรู้แค่เนี้ย
โอ้ยยังเฮียพี่โดนข้างในยิงงามเดี๋ยวพี่ไปใหม่ ไอคนที่เล่นอยู่ล็อกอะตั้งบังเกอร์เลยมัน
โอ้พี่ชายขอเออระเบิดไม่พักเลย
มันระเบิดไม่พักเลยไม่ได้
ไม่ ต้องตั้งบังเกอร์ปิดอะปิดข้างหลังอะ
เฮ้ยทนายมาแล้ว มันเอาทนายมามันซุปทนายแล้ว
ไม่งั้นมันเล่นไม่ได้
เดี๋ยว
ย่า
โอ้พี่มันมาผมมาว่ะ
ปะ ครับทำอะไรไม่ได้
เก็บของหนีเลยอามเก็บของหนีเลย
หนีก็เที่ยแล้วหนีได้ไหนอ่ะ
เอ้าหนีไม่ได้แล้วเองทำไงอะน้อง
เขาสู้ไม่หนีแล้วพี่อะไรล่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเกิดตรงล็อกเลยละกัน
เกิดไม่หยุดเลยอะ
อะไรวะเนี่ยกระโดดไม่หยุดเลยว่ะ
ตั้ งโล่ตรงทางเข้าอ่ะข้างหลัง
กระโดดเลย
มัน
คิดได้อยู่นะ
หยิบไม่ได้พี่
ตามไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไม่ต้องไปดิอย่าไปอย่าทิ้งผม
รอผม
สู้
ไปนะ
เข้าไปก่อนได้ปะ
เลย สู้เลย
ไปแล้ว
สองโหพี่อะไรเนี่ย เฮ้ยโถ
อามตายเหรอ
มาโถมาเป็น10เลย
ตายแล้ว